สบายดีจ้ะพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกินหลังจากเลิกงานแล้วสาวไผ่ไปแมคโครพี่น้อง อุ้ย หลังจากสาวไผ่ไปแมคโครได้อ่าหมูมาพี่น้องแล้วก็หมูติดหนังแล้วก็ นี่ อึ๊บ นี่ ปลาหวาน ได้ปลาหวานมาประมาณเท่าไหร่วะ ห้าสิบห้าบาทพี่น้อง แล้วก็ นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งสิทอดนะพี่น้อง อ่าอบหมูเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องลืมถ่ายให้เบิ่งหากะขึ้นสวย <laughs> สบายดีทุกคนเด้อ นี่ ลงน้องเอาน้องไปลงแล้วพี่น้อง เอาประมาณหกเจ็ดตัวฮ่ากินผู้เดียว สุกเลยแหละนะเออเออเออมันดิด อืมมันมีหลายอย่างนะพี่น้อง นี่เอาไว้กินหลายมือพี่น้องเอ้ยต้องประหยัดช่วงนี้ เพราะว่า รายออกก็น้อยรายจ่ายก็หลายเฮ้ย งานเปรียวจังหน่อยบัด จ่ายค่าห้องตายโลดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใดนี่ เออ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  <laughs> พอแล้ว พอ ปิดนะแม่ เฮ้ย สาม
สบายดี
สบายดี
เออสบายดีสื่อนะ
<laughs> นี่ มากินเด้อพี่น้อง
กินลาบมาแล้ว
ข้าวออกมาให้ข่อยนะแม่ป่านนี้
เมื่อ
เอาเสกินอะไรป่ะนี่ ฮ้อนบูบูอยู่
ล่างเด้อ
เมสู ปลาหน่อยหนึ่งจานมักใหญ่พี่น้องทำชิล่างถ้วย
เสียบมันได้กว่าพัดลมนะฮ้อนเนาะ
อืมอาหารกินวันนี้ โอ้คือมั่วแท้ นี่ ดาดซีนแล้วก็แจว แล้วก็ปลาหวานแล้วก็อะไรอ่ะ ข้าวเหนียวพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียว จกจวดเลยพี่น้องจวดจวด <laughs> มากินน้ำกันเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อสิว่าบ่ส่วนเด้อจ้ามาเด้อจ้า คำเขา <laughs>
ยับมาพี่ ยับมาเลย
ไม่
เราผมเนี่ย
นี่ โอ้คือห่อค่ะ อืมเบิ่งกินกระโลนแบบ แซ่บพี่น้อง ไผมักปลาหวานคือสาวไผ่เนี่ยพี่น้อง มาเริ่มมากินนำกัน อืม จับแจ่วนิดหนึ่ง <laughs> แซ่บบ่ เจ็บปากเลย จงบุกจงร้านค่ะ นี่ อืม มาเด้อจ้าเฮ็ดเองแซ่บเอง นักเลงพอ ปลาวัด อืม หวาน มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน อืม กินกิน <laughs> วันนี้มาพบกับเบาเยอะ <laughs> เบาเยอะพาแซ่บ อืมมาเด้อจ้าอาหาร อืม เอาละจ้ะพี่น้องสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องล่ะเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องบ๊ายบายฝากติดตามด้วยเด้อจ้ามาเบิ่งรับชมนำกันเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย